ครับ คลิปนี้จะเล่าถึงประสบการณ์ในการทำ ผัดไทย ผัดไทยที่ไปทำที่เท็กซัสนะครับ เมืองพราโน เมืองพราโนนี่เลย คือเมืองดาลัสใช่ไหมครับ ดาลัสแล้วก็เลยขึ้นไปก็จะเมืองพราโน ห่างจาก Airport International ของดาลัสประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ ก็ได้มีโอกาสไป เยี่ยม น้องชายของพ่อบ้านครับ ก็วัน ก็เราก็อยากแบบว่าหมายถึงว่าเราอยาก คือเรื่องการกินอะเนาะไปอยู่บ้านคนอื่นอะ คือเราก็อยากจะแชร์เรื่องการกิน เราก็มีความรู้สึกว่า เราอยากจะทำซุปทำซุปก็คือเราทำ noodle soup คือทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จ วันต่อมาน่าวันพุธเนาะวันอังคารทำซุป วันพุธทำ ทำผัดไทย แต่ว่าเส้นที่เราทำผัดไทยเนี่ย เราไปซื้อ rice noodle ก็คือ เส้นเส้นที่เป็นเส้นผัดไทยครับ เส้นผัดไทย หนึ่งห่อหนึ่งห่อมันก็จะมีสองเขาเรียกว่าสอง จะมีสองชิ้นอะเนาะสองชิ้น ก็ ไป แช่แช่น้ำ อุณหภูมิอุณหภูมิห้องธรรมดานี่คือ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นก็นำคือเราก็ไปจับจับดูเนาะว่าเส้นมันพอหรือมันมันใช้ได้หรือยังมันนิ่มๆไหมประมาณนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็อาจจะเอาขึ้นจากน้ำไปพักไว้ก่อนนะครับ พอถึงเวลาที่เราจะ ทำผัดไทย เราก็นำเส้นนะครับไปลวก ไปลวกด้วยน้ำร้อนอย่างรวดเร็ว คือ ทักษะหรือทริปในการที่จะลวกไม่ให้มัน ไม่ให้เส้นมันเละครับ เราก็ต้องทำอย่างรวดเร็วนะครับ แล้ว ปรากฏว่าวันนั้นก็สามารถทำ ผัดไทยโดยที่ เส้นมันไม่เละจนเกินไป ก็คือเส้นไม่เละคือก็คือพอดี แต่ว่า ไปพลาดตรงที่นำเส้นที่มัน มีความรู้สึกว่าถ้าเส้นสองมัดนะครับ หนึ่งห่อสองมัด สองชิ้นนะครับ เราจะผัดไทยหมดอะรู้สึกว่ามันเยอะ ก็เลยรู้สึกว่ามันแบ่งไปส่วนหนึ่ง ซึ่งจะไปทำ ก๋วยเตี๋ยว noodle soup ที่เรา ที่ซุปน้ำซุป มิโซซุปที่เราซื้อมาสองกล่องครับ เราใช้ไปกล่องหนึ่งมันเหลืออีกกล่องหนึ่งครับ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าจะทำ ซุป ถ้วยเล็กๆ แล้วก็ทำผัดไทย ทีนี้ไปพลาดตรงที่ เส้นผัดเส้นเส้นเส้นผัดไทยที่เราแช่ไว้เพื่อที่จะทำผัดไทยนะ เราไปทำก๋วยเตี๋ยวด้วยทีนี้ปรากฏว่าเราพลาดตรงที่ว่าขณะที่เราไปทำนูดเดิลซุปไปทำก๋วยเตี๋ยวครับ เราลวกเส้น ไม่ คือถ้าเราจะทำถ้าเราจะไปทำนูดเดิลซุปอีกทีหนึ่งอะเราก็ต้องนำเส้นไปลวกอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่า มันมัน เขาเรียกว่าเส้นที่เราไปเส้นที่เราแช่ไว้ ยี่สิบถึงสามสิบนาที มันไม่พอที่ มันไม่นิ่มพอที่เราจะไปทำก๋วยเตี๋ยวไงครับใช่ไหมจริงๆแล้วเราก็ต้องไปลวกอีกใช่ไหมครับ เราต้องไปลวกอีกเพื่อที่จะทำก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้แต่ผมพลาดครับตรงที่ว่าตอนที่ ขบวนการที่ไปลวกเส้นก่อนที่จะทำก๋วยเตี๋ยวนะ มันมันมัน มัน คือผมพลาดตรงที่ว่าลวกเส้น ไม่ได้ที่ประมาณครับ มันก็เหมือนกับว่าเส้นมันแข็ง อันนี้เป็นข้อผิดพลาดเนาะอันนี้ก็ต้องจับจดจำไว้คลิปนี้ก็เป็นบทเรียนในการที่จะทำ นูดเดิลซุป ทำทำก๋วยเตี๋ยวจากเส้นผัดไทยประมาณนี้ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ผมทำอ่ะน่าจะเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือเป็นเส้นที่มัน มันลวกแล้วใช้เวลาไม่นานครับมันก็เลยไม่ไม่พลาดในการทำครั้งแรก พอทำครั้งสองเนี่ยครั้งสองก็คือน้ำซุปเฉยๆใส่ดับปิ้ง คือแล้วก็ไม่มีเส้นพอครั้งที่สามเนี่ยใส่เส้นแล้วก็พลาดนะครับเพราะว่าเส้นลวกไม่ ไม่ไม่ไม่ดีพอคือลวกไม่สุกพอประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในการทำก๋วยเตี๋ยว <laughs> แล้วก็ผัดไทย คือจริงๆแล้วผัดเรากังวลผัดไทยครับแต่ว่าไปพลาดตรงก๋วยเตี๋ยว <laughs> จริงๆแล้ว ผัดไทยเราไม่พลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นที่เราเส้นที่เราแช่ไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที มันมันนิ่มพอ เขาเรียกว่าเราเราแช่ไว้พอแล้วก็ไปทำ ผัดไทย ผัดไทยแล้วก็นำไปผัดในในใน เราไปผัดอีกรอบหนึ่งครับเส้นมันก็เลยพอดีครับมันก็ไม่ มันก็ไม่เละอะไรประมาณนี้มันมันก็แห้งๆพอดีประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำผัดไทยที่เราใส่อะถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันก็จะแฉะ อันนี้การทำผัดไทยเนี่ยถามว่ามันยากไหม มันก็เหมือนจะไม่ยากเนาะขั้นตอนที่จะยากคือขั้นตอนเตรียมเตรียมเส้นแล้วก็ขั้นตอนที่เราเตรียมน้ำผัดไทยน้ำผัดน้ำซอสนะครับน้ำซอสผัด น้ำซอสผัดไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องปรับปรุงเอ้ยเราต้องประยุกต์ adapt ในการที่จะทำเพราะว่า อ่า อย่างเมืองนอกอ่ะ เราจะไปหาอะไรนะ น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกใส่ ใส่น้ำตาลปี๊บอะไรประมาณนี้ มัน มันไม่มีนะครับ <laughs> มันไม่มี มันหายากมาก ทีนี้ผมก็เลยประยุกต์ ประยุกต์โดยอาการเอาน้ำอะไรนะ น้ำมิโซะซุป ซึ่งเป็นน้ำซุปที่เราซื้อมาไปทำซุปอ่ะ มาผสมกับน้ำปลา soy sauce fish sauce แล้วก็อะไร ซาซิมิซอส อะไรประมาณนี้ <laughs> ผสมใส่กัน แล้วก็ vinegar white vinegar อะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยออกมาเป็นน้ำซุปผัดไทย เราก็ไปเคี่ยวอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในการทำน้ำผัดไทย โดย โดย โดยการประยุกต์นะครับ ประยุกต์แล้วก็เราก็ชิมว่ามันประมาณไหน มันไม่มีน้ำตาล เราก็ใส่น้ำผึ้งประมาณนี้ครับ <laughs> โอเค แล้วก็ปรากฏว่านะครับ ปรากฏว่าผล อ่า ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้จากการก็คือผัดไทยที่ได้มาก็ประสบความสำเร็จก็คือหมายถึงว่าอร่อย <laughs> เป็นที่ถูกใจของ ของน้องน้องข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 องพ่อบ้านอะไรประมาณนี้ น้องชายของพ่อบ้านแล้วก็ภรรยาของเขาก็เขาก็ appreciate ก็ ก็อร่อยประมาณนี้ครับ <laughs> ทีนี้โอกาสหน้า โอกาสหน้าก็มีความรู้สึกว่าจะทำซูชิ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็คือวัน วันนี้วันที่สิบ สิบสอง วันศุกร์ที่ สิบสอง พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม น่าจะไปช้อปปิ้งงวดนี้ก็น่าจะไปซื้อเครื่องที่จะมาเตรียมทำชูชิ จริงๆแล้วชูชิเคยทำครั้งหนึ่งตอนที่อาจารย์ดารารัตน์กับลูกสาวกับคณะที่มา ตอนนั้นน้องเทียนมารับปริญญารับปริญญาโทครับ ก็เลยต้อนรับโดยการทำชูชิแล้วก็ผัดไทย ปรากฏว่าชูชิแบบเกือบแบบเกือบเกือบพลาดเยอะประมาณครับ ก็คือมันจะยากตรงที่ตีข้าวผสมข้าวหุงข้าวแล้วก็มาผสมใส่ อ่า อ่า สูตรในการตีข้าวประมาณนี้ครับ แล้วมันก็ไม่ใช่เหมือนมันง่ายแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ก็เลยจะทำอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเดือนกุมภาประมาณนะครับ ที่จะไปเจอญาติๆของพ่อบ้านอีกทีหนึ่ง เราก็มีความรู้สึกว่าเราจะไปทำซูชิ แล้วก็ต้องฝึกไว้ก่อน แล้วก็จะไปทำอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงประสบการณ์ในการทำซุป นูโดลซุปก็ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ทำผัดไทย แล้วก็การทำชูชินะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เล่า ให้สู่กันฟังมันก็อาจารย์อันนั้นผมก็จะพยายามโยงเข้ามาเรื่องธรรมะเนาะ แล้วอาจารย์มันมันเกี่ยวกับธรรมะยังไง การทำกับข้าวก็เหมือนกันครับ เราต้องลงมือทำเราถึงจะได้ชิมนะครับ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับ เราต้องลงมือปฏิบัติ เราถึงจะ เขาได้เขาเรียกว่าเราถึงจะได้ลิ้มรสพระธรรม เราถึงจะเรียกว่าเราเกิดมาเกิดผล หรือว่าเราถึงจะได้รู้ว่านิพพานเป็นเป็นยังไงนะครับ อันนี้ อันนี้ผมพูดถึงในกรณีที่เราต้องเห็นกายก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เห็นกายเราก็จะ ถ้าเราไม่เห็นกายครับ จิตเราก็จะไม่รับคำตอบว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา ร่างกายเราไม่สวยไม่งาม เพราะว่าถ้าเรา นั่ง นั่งสมาธิ เอาจิตดูจิตอะครับ มันจะไม่เห็นกาย แต่ว่าถ้าถ้าเรานั่งวิปัสสนา นั่งเจริญมรรค เจริญสติปัฏฐานสี่ครับ เราพิจารณากายครับ พอเราพิจารณากาย เราเห็นจิตด้วยครับ ขณะดูกายก็เห็นจิตด้วย เห็นใจ เห็นกายด้วย เห็นจิตด้วย แต่ว่าถ้าเราดูจิตจะไม่เห็นกายครับ เมื่อเราเห็นกายแล้ว เราจะเห็นร่างกายเรามันไม่สวยไม่งาม ร่างกายเรามันไม่มี มันไม่สวยไม่งาม ร่างกายไม่ใช่ของเราประมาณนี้ครับ เราถึงจะได้คำตอบให้จิต จิตก็จะ ไปตัดอุปทานขันธ์ห้า ไปตัดฉันทราคะ ความยึดมั่นถือมั่นตัวตัวเอง ความรักตัวเอง เบื่อตัวเองแล้วจะเบื่อคนอื่นนะครับ พอเรารู้ พอเราตัดอุปทานขันธ์ห้าก็ไม่มีตัวเรา ร่างกายไม่ใช่ของเรา คนอื่น ก็ไม่มี เรือนชานบ้านช่อง พ่อแม่ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรประมาณนะครับ nothing เพราะฉะนั้น ความทุกข์ก็ไม่มีอะไรประมาณนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ พิจารณากายถึงจะได้คำตอบว่า ร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา ร่างกายมันไม่สวยไม่งาม เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าเราต้องเห็นกาย ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ ต้องพิจารณากายนะครับ อันนั้นก็พยายามโยงครับว่าการ ทำอาหาร มันก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรม ก็คือต้องลงมือทำอาหารถึงจะได้กินอาหาร ต้องลงมือปฏิบัติ ต้องลงมือพิจารณากายถึงจะได้ลิ้มรสพระธรรม ถึงจะได้รับคำตอบนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติ คลิปพิเศษ พูดถึงการทำ ก๋วยเตี๋ยวนูโดลซุปถึงผัดไทยเนี่ยลงมาด้วยจบด้วยธรรมะนะครับ ก็ถือว่า เป็นประโยชน์เนาะ เป็นประโยชน์กันกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ก็ตอนนี้ประมาณสองทุ่มจะสามทุ่มครับ ผมก็อยู่ในขั้นตอนที่จะ พิจารณากายรอบที่สิบเก้าพอดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ